รุ่นนี้ใช้เทคโนโลยี Bone Conduction นะครับทำให้สวมใส่ได้ทั้งวัน แถมได้ยินเสียงรอบข้างด้วยนะครับ iSuper ออกสินค้าตัวใหม่นะครับ คือ iSuper Sound Activ Swim นะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานเฉพาะการว่ายน้ำนะครับ แต่ใช้ได้ทุกกิจกรรมเลยนะครับ เป็นหูฟังแบบ Bone Conduction นะครับ คือการใช้งานการสั่นของหูฟังไปสะเทือนกระดูกใบหูด้านหน้านะครับทำให้เกิดเสียงที่ทำให้เราได้ยินขึ้นมานะครับ หลายคนไม่เคยใช้หูฟังแบบนี้นะครับ ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ ยังไงไปดูรีวิวกันต่อได้เลยครับสำหรับอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีมาให้ครบนะครับ ก็จะมีตัวหูฟัง iSuper Sound Activ Swim นะครับ มีสายชาร์จแม่เหล็กให้ สอง ชุดนะครับเป็นสายโอนถ่ายข้อมูลในตัวนะครับ มีชุดอุปกรณ์อุดหูให้ด้วยนะครับ สายรัดหูฟังครับ ถุงใส่หูฟังแบบหนัง แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เรามาดูวัสดุดีไซน์กันต่อนะครับสำหรับวัสดุทั้งหมดเนี่ยเป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยเป็นแบบด้านนะครับ เวลาลูบเนี่ยก็จะรู้สึกเรียบๆนะครับ ไม่ติดมือนะครับ อีกอย่างน้ำไม่เกาะนะครับ ส่วนที่เป็นสายรัดด้านหลังเนี่ยจะขยายได้นะครับสำหรับคนหัวเล็ก หัวใหญ่ก็ใช้งานได้นะครับ น้ำหนักเบาครับ สามสิบห้า กรัมนะครับใส่ได้นานนะครับ โดยไม่รู้สึกหนักหัวตอนเวลาใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับ และปุ่มควบคุมการทำงานของหูฟังนะครับ มี สาม ปุ่มนะครับ ด้านขวาของหูฟังจะเป็นที่ชาร์จแบบแม่เหล็กครับ และมีไมโครโฟนแบบ Dual นะครับ แถมระบบ อี เอ็น ซี นะครับ ช่วยตัดเสียงภายนอกให้อีกนะครับ และส่วนด้านหน้าสุดเนี่ยจะเป็นลำโพงที่สั่นได้นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น Bone Conduction จริงๆนะครับ คือไม่มีรูใดๆที่ตรงส่วนที่มันสั่นเลยนะครับ การกันน้ำรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ แค่ชื่อก็บอกเลยว่า Swim นะครับ คือการใช้งานทางน้ำโดยเฉพาะนะครับ โดยหูฟังเนี่ยกันน้ำระดับ ไอ พี หกแปด นะครับ การใช้งานเนี่ยในสระลึกประมาณ สอง เมตรนะครับ สูงสุด สอง ชั่วโมงนะครับ แต่พอดีผมใส่ออกกำลังกายปั่นจักรยานนะครับ เลยไม่ได้ว่ายน้ำนะครับ แต่ก็จะมีเหงื่อออกตรงใบหูค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ได้กังวลนะครับเรื่องการกันน้ำนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยกันเหงื่อได้สบายครับ การสวมใส่สลับหูฟังรุ่นนี้นะครับ ดีไซน์จะเป็นแบบคล้องไปด้านหลังตรงหัวนะครับ แล้วจะมาเกี่ยวตรงหูนะครับ อยู่ตำแหน่งตรงด้านในใบหูของเราพอดีนะครับ ซึ่งส่วนลำโพงที่สั่นเนี่ยก็จะสั่นตรงกับใบหูด้านหน้าของเรานะครับ พอดีเหมือนกันนะครับใส่แล้วแทบจะไม่ต้องปรับตำแหน่งเลยนะครับ เพราะทางแบรนด์เนี่ยได้ทดสอบแล้วนะครับ ว่าใส่แล้วตำแหน่งจะตรงพอดีนะครับ จะได้ยินเสียงดังฟังชัดนะครับ ข้อดีของหูฟังแบบนี้ก็คือว่าเราจะได้ยินเสียงภายนอกด้วยนะครับ เวลาใช้งานนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยนานๆไม่เจ็บหูนะครับ เพราะมันไม่ได้เข้าไปในรูหูของเรานะครับ การใช้งานหูฟังรุ่นนี้นะครับ จะใช้งานได้สองแบบนะครับ คือใช้งานผ่านบลูทูธนะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็การใช้งานแบบ standalone นะครับ คือมีเมมในตัวนะครับ เรามาดูการใช้งานอย่างแรกกันก่อนนะครับคือการใช้งานผ่านบลูทูธนะครับ การเชื่อมต่อก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ผ่านแอป iSuper Play นะครับ หลังการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย หน้าแรกก็จะมีการแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ หน้าถัดไปก็จะมีการปรับ อี คิว นะครับ ก็จะมีให้มา สอง แบบนะครับ คือแบบ Vocal นะครับ จะเน้นเสียงพูดเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีโหมด normal นะครับ คือเสียงแบบปกติทั่วไปนะครับ ชัดทุกย่านเสียงนะครับ ในส่วนของ setting เนี่ย ก็จะมีการปรับแต่งการสั่งการของปุ่มต่างๆนะครับ จะมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ คือปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงนะครับ สามารถปรับได้ทั้งการกด หนึ่ง ครั้งแล้วก็กดแช่นะครับ สำหรับปุ่ม Multi Button เนี่ยก็คือปุ่มตรงกลางนะครับ สามารถปรับได้ สาม แบบก็คือว่ากด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง แล้วก็ สาม ครั้งนะครับ สำหรับค่า default เนี่ยจะมีบอกในคู่มือแบบละเอียดนะครับ ถ้าใครต้องการเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนโหมดนะครับ คือใช้งานแบบบลูทูธกับแบบ เอ็ม พี สาม โหมดนะครับ อันนี้สามารถกดที่ปุ่มบนหูฟังได้เหมือนกันนะครับ มีการตั้งเวลาเปิดปิดนะครับ ตามเวลาที่กำหนดนะครับสำหรับคนชอบใส่นอนนะครับ แล้วก็มีโหมดเกมมาให้นะครับ รุ่นนี้ใช้บลูทูธ ห้าจุดสี่ นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แทบจะไม่ delay เลยนะครับ แต่เวลาเล่นเนี่ยจะรู้สึกสั่นที่หูหน่อยนะครับ แบบเล่น พับจี ตอนยิงปืนเนี่ย หูฟังก็จะสั่นไปด้วยนะครับ หูฟังรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อได้ สอง อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยครับ มาดูในส่วนของ เอ็ม พี สาม โหมดนะครับ สิ่งแรกที่เตรียมไว้ก็คือไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับ กับโน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี หรืออะไรก็ได้ที่รองรับการต่อ ยู เอส บี เอ นะครับของผมเสียบกับ Mac mini นะครับ ผ่าน Hub นะครับ ก็จะเห็นเป็นไดร์เหมือนแฟลชไดร์นะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ เอ็ม พี สาม ลงไปได้เลยนะครับ ตัวนี้มีเมมมาให้ สามสิบสอง จิกนะครับ ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ใส่เพลงได้ประมาณ หกพัน กว่าเพลงนะครับ สามารถเปลี่ยนเพลงผ่านปุ่มหูฟังได้เลยนะครับ หรือจะให้เป็นโหมดสุ่มเพลงก็ได้นะครับ โหมดนี้สะดวกและเหมาะจริงๆสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ แบบไม่อยากพกมือถือไปด้วยนะครับ หูฟังรุ่นนี้ใช้ Dynamic Driver ขนาด สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ของผมใช้ปั่นจักรยานภายนอกบ้านนะครับ เสียงที่ได้ก็ดังปกตินะครับสำหรับความดังประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือจะได้ยินเสียงข้างนอกด้วยนะครับ ถ้ามากกว่านี้เนี่ยเสียงจะดังและไม่ค่อยได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ตอนแรกคิดว่าน่าจะเบานะครับ แต่จริงๆเนี่ยหูฟังแบบนี้เสียงก็ดังเหมือนกันนะครับ การใช้งานในบ้านหรือร้านกาแฟที่เงียบๆนะครับ เปิดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังพอดีนะครับ โทนเสียงที่ได้เนี่ยจะฟังได้ชัดกว่าการออกกำลังกายนะครับ เสียงใสนะครับ มีน้ำหนักนะครับ เสียงไม่แห้งเลยนะครับ เสียงแหลมเสียงกลางจะเด่นที่สุดนะครับ ให้เสียงเครื่องดนตรีละเอียดดีครับ ส่วนเสียงเบสมีแต่ไม่ได้เด่นมากนะครับ เพราะมันไม่ได้เข้าไปในหูฟังของเรานะครับ ก็จะมีให้รู้สึกตามการสั่นของหูฟังนะครับสำหรับแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าอึดมากๆนะครับ ใช้งานสูงสุด สิบ ชั่วโมงได้เลยนะครับ ใช้งานเดินทางนานๆ หรือใช้งานออกกำลังกายได้หลายวันเลยครับ โดยที่ไม่ต้องชาร์จบ่อยๆนะครับ การชาร์จก็ชาร์จผ่านพอร์ตแม่เหล็กตรงนี้นะครับใช้เวลาชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ สรุปหลังการใช้งานนะครับ iSuper Sound Activ Swim เนี่ยถือว่าเป็นหูฟังซีรีส์ใหม่นะครับของทาง iSuper นะครับที่ให้สเปคมาครบหมดนะครับไม่แพ้เจ้าตลาดเลยนะครับ โดยที่ยังคงหูฟังแบบ Bone Conduction แท้ๆนะครับในการใช้เสียงออกมานะครับเหมาะมากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายทั้งว่ายน้ำและออกกำลังกายทั่วไปนะครับหรือชอบการฟังเพลงตลอดเวลานะครับและต้องการฟังเสียงภายนอกไปด้วยนะครับสามารถใส่ได้ทั้งวันครับเพราะน้ำหนักเบาจริงๆนะครับรุ่นนี้ครับราคาไม่แพงนะครับวันโปรเนี่ยจะเหลือประมาณ หนึ่งพัน กว่าบาทนะครับสเปคถือว่าคุ้มราคาที่ได้นะครับใครสนใจลองดูลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะไว้ให้นะครับสินค้าของแท้นะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบพี่ เอ ไอ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยครับ